ขี่กายแล้วสะออนพี่น้องเอ้ย เห็นเพิ่น โอ้ย เบิ่งติล่ะ จักถุงนี่ครับพ่อค้า
100 ถุง 100 โล
100 ถุงเลยบ่ ต้องใช้ความเชี่ยวชาญหลายด้านแฮง ขับรถก็เอา เป็นนักแข่งรถมาก่อนบ่นี่ โอ้ย เก่งๆ นะครับ คนที่ขับแบบนี้ได้ เลาะขายบ่ครับบัดนี้ เลาะขายในอุบลเนาะ โอเค ขอบคุณหลายๆ ที่ให้ถ่ายคลิปครับ ขอบคุณมากครับ
ขอถ่ายคลิปเพิ่นแล้วก็อุดหนุนเพิ่นนำเพิ่น ซื้อมาถุงหนึ่ง โลหนึ่ง 35 บาท สามถุง 100 นะครับ เพิ่นขายอยู่ตรงหน้าศาลแขวงอุบล ข้างธงศรีเมืองเด้อ เดี๋ยวมากินเบิ่ง หวานนิดๆ เปรี้ยวนิดๆ แซ่บๆ พี่น้อง บักทัน บ้านเพื่อนๆ เอิ้นหยัง บ้านผมเอิ้นบักทัน แต่นี่นะเป็นบักทันจีนมั้ง พุทราจีนมั้ง อร่อยเลย เห็นแล้วผมชอบนะ ชอบอาชีพแนวนี้ ก็คือ มันต้องใช้ความสามารถความพยายามสูงนะ กว่ามันสิใส่ได้ 100 ถุงเนี่ย 100 โลนะครับ นั่นที่เห็นอยู่ในรถเนาะ ต้องใช้วินัยความสม่ำเสมอ การฝึกฝนเนาะ เหมือนเฮาชาวครีเอเตอร์นะครับ อย่าเพิ่งท้อ อย่าเพิ่งหยัง เห็นยอดเหรียญน้อยๆ จิริดจิริดเนี่ย เฮ็ดต่อไปครับ มันเป็นเงินในอากาศที่เราสามารถคว้าได้ คันบ่เฮ็ดบ่เริ่มบ่ลงมือทำ มัวแต่คิดหน้าคิดหลังอ่ะ มันจะช้ากว่าผู้อื่นหลายก้าวนำนะครับ เฮ็ดช้าก็ช้าหลาย เฮ็ดช้าปานใดก็ยืดความสำเร็จออกให้ห่างไกลตัวเฮานะครับ สุดท้ายนี้บ่มีหยังครับ ขอบคุณทุกสิ่งทุกอย่างในจักรวาลนี้ที่ทำให้เรามาเจอกัน สวัสดีครับ